ช่วงนี้ค่ะมาดูโครงการดีๆจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะที่เดินหน้าปลูกต้นไม้ขับเคลื่อนนโยบายลดโลกร้อนค่ะด้วยการตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ด้วยนะคะแล้วก็มุ่งสู่องค์กรที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ไปติดตามพร้อมกันได้จากรายงานค่ะ
นายก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ประธานกรรมการบริหาร ซี พี โอ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมปลูกต้นไม้ในกิจกรรม ซี พี ร้อยรักโลกภายใต้โครงการ ซี พี ร้อยเรียงความดีในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีเครือเจริญโภคภัณฑ์ณบริเวณพื้นที่ธาราพาร์คถนนแจ้งวัฒนะพร้อมได้เชิญชวนผู้บริหารและพนักงาน ซี พี โอ ทั่วประเทศร่วมกันปลูกต้นไม้ยืนต้นเพื่อช่วยสร้างพื้นที่สีเขียวเติมเต็มโอโซนให้แก่โลกโดย ซี พี โอ ได้ขับเคลื่อนนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนเพื่อสังคมชุมชนและประเทศชาติอย่างยั่งยืนตามกลยุทธ์ Seven Go Green ส่งเสริมให้ผู้บริหารและพนักงานมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมพร้อมขับเคลื่อนนโยบายลดโลกร้อนตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์
เซเว่นมีนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมที่สำคัญมากครับ คือ Seven Go Green เป็นแกนในการขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมของ ซี พี โอ เราทุกคนในโลกนี้อยู่บนโลกใบเดียวกัน ซึ่งโลกนี้กำลังเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อมอย่างมากนะครับ โดยเฉพาะในด้านเรื่องของ climate change ในเรื่องของโลกร้อน ซึ่งส่งผลกระทบกับพวกเราทุกคน ดังนั้นเครือเจริญโภคภัณฑ์ มีนโยบายที่สำคัญในด้านสิ่งแวดล้อมมาตลอด และนับจากปีนี้เป็นต้นไป เครือของเราก็ได้มีการตั้งเป้าในด้านการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน หนึ่งในกิจกรรมที่สำคัญก็คือการปลูกต้นไม้ให้ครบ สิบ ล้านต้น วันนี้ชาว ซี พี โอ มีความภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีส่วนร่วมใน ซี พี ร้อยรักโลก วันนี้เราได้มาปลูกต้นไม้ร่วมกัน
นอกจากนี้ที่จังหวัดสุรินทร์นายตรีเทพปลักวงศ์ณอยุธยาผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไปบริษัท ซี พี โอ จำกัดมหาชนผู้บริหาร เซเว่น อีเลฟเว่น และ เซเว่น เดลิเวอรี่ พร้อมด้วยชมรมจิตสาธารณะ ซี พี โอ พนักงาน เซเว่น อีเลฟเว่น ลงพื้นที่ร่วมส่งมอบพันธุ์กล้าไม้เพื่อนำไปปลูกป่าทดแทนในโครงการป่าล้อมวัดและโครงการสระน้ำไร่นาประชารัฐสามัคคีเกษตรอินทรีย์วิถีสุรินทร์ สี่จุดศูนย์ และโครงการโคกหนองนาเพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนภายใต้นโยบาย Seven Go Green Mission สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งได้ทยอยส่งมอบพันธุ์กล้าไม้ให้กับตัวแทนชุมชนไปแล้วหลายแห่งรวมทั้งหมด สาม โครงการเป็นจำนวน เก้าหมื่นแปดพันสามสิบสอง ต้น
บริษัท มาช่วยก็เป็นเรื่องที่ดีเพราะถ้าปลูกในแหล่งดังกล่าวในวัดอย่างนี้เราสังเกตเห็นในวัดนี่ก็ท่านก็จะดูแลรักษาคนก็ไม่กล้าไปตัดไปทำลายปลูกในโครงการสระน้ำในไร่นาประชารัฐสามัคคีนี่พวกนี้เขาก็ มีความรู้ความเข้าใจเห็นความสำคัญของต้นไม้อยู่แล้ว เขาก็คงจะปลูกและดูแลรักษาต้นไม้รวมทั้งโครงการโคกหนองนานอกจากจะเป็นประโยชน์ในเรื่องความสมดุลในระบบธรรมชาติแล้ว เราก็สามารถขายได้มาสู่ครอบครัวเป็นรายได้เพิ่มอย่างนึง
สำหรับพันธุ์กล้าไม้ทั้งหมดมาจากโครงการ ซี พี ร้อยรักโลกที่เครือเจริญโภคภัณฑ์และบริษัทในเครือร่วมการร้อยเรียงความดีสู่สังคมส่งเสริมอาชีพสร้างงานสร้างรายได้สู่ชุมชนเพื่อขับเคลื่อนนโยบายดำเนินการปลูกต้นไม้เพื่อลดโลกร้อนและบรรลุเป้าหมายการปลูกต้นไม้ให้ได้ สิบ ล้านต้นภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม สะท้อนถึงการดำเนินธุรกิจอย่างรับผิดชอบของบริษัท ซี พี ออ จำกัดมหาชนจึงเดินหน้าโครงการทางด้านสิ่งแวดล้อมโดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมต่อชุมชนและประเทศชาติด้วยปณิธานร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาส
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆโดยเฉพาะด้านสิ่งแวดล้อมจากทาง